สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เฟชมาอยู่ที่ไต้หวัน แล้วก็ทาง Corsair เขามีการจัดงานเปิดตัวของเล่นใหม่ๆ ซึ่งมีเยอะมากทั้งสายคอม DIY หรือว่า gadget Elgato Stream Deck คือคือเยอะมากๆนะคะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็จะขอมาเน้นอัปเดตว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง หรือว่าแบรนด์อื่นที่น่าสนใจ แต่เราก็จะขอไปแบบจัดเต็มที่เมาส์คีย์บอร์ด ซึ่งมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ยิ่งสาย custom บอกเลยว่าไม่ควรพลาด ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันได้เลย
ของชิ้นแรกในช่องเราที่ต้องเปิดมาก็ต้องเป็นคีย์บอร์ดใหม่อย่าง Corsair MAKR 75 ที่มาในคอนเซปต์ของการ customize ได้ตามต้องการ พร้อมกับของเสริมอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน โดย Corsair MAKR 75 เป็นคีย์บอร์ดไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกับเคสอลูมิเนียม มุมบนซ้ายจะมี knob มาให้ ซึ่งตรงนี้สามารถถอดเปลี่ยนเป็นจอได้อีกด้วย แต่จะต้องซื้อจอเพิ่มเอง ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีการโชว์เรื่องของไส้ในว่ามีการ mod โฟมมาให้หลายชั้น พร้อมกับโครงสร้างอะไรต่างๆ เรียกได้ว่าครั้งนี้ Corsair ก็คงทำการบ้านมาจัดหนักจัดเต็มพอสมควรเฟชก็ไม่แน่ใจว่าในไทยจะเข้ามาในรูปแบบของ barebone preview พร้อมใช้ เพราะเท่าที่ส่องมาในเว็บไซต์ของทาง Corsair เนี่ยจะให้เราสามารถ config ได้ตามใจชอบ มีตั้งแต่สีเคส สวิตช์ของแบรนด์ Corsair เอง keycap รวมไปถึงเรายังสามารถมาเพิ่มระบบไร้สายที่หลังได้ เพราะว่ามีโมดูลเอามาใส่เพิ่มเติมได้อีก ก็ถือว่าคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถจะ customize ได้หลายจุดเพื่อรองรับการใช้งานของเพื่อนๆ ด้วยส่วนของ Feeling Typing นะคะ อันนี้ทางแบรนด์เองก็มีการทำการบ้านมาเพิ่มในระดับหนึ่ง เพราะว่าด้านในเราสามารถเลือกเพจได้ระหว่าง พี ซี และ เอฟ อาร์ โฟร์ อยากจะให้โทนเสียงไปในแนวไหนก็คือเลือกได้ แล้วก็ตอนนี้ค่ะทาง Corsair มีพัฒนาการใช้งานปรับแต่งผ่าน web-based ได้แล้ว ซึ่งเฟซไปลอง test มามันอาจจะมีช้าๆหน่วงๆนิดหน่อยเพราะยังเป็นตัว demo อยู่ แต่ว่าภายในเว็บก็มีให้ปรับแต่งทั้ง Key Mapping Light Mode หากใครซื้อโมดูลหน้าจอไปเพิ่มก็จะมีแถบให้ใส่รูปภาพนิ่งได้ หรือว่าไฟล์ GIF ลงไปได้อีก ก็สำหรับ Corsair MAKR 75 เนี่ยเดี๋ยวจะมีเข้าไทยมาแน่นอนนะคะ เผลอๆการเปิดตัวเนี่ยอาจจะเปิดมาในช่วงของ Commart เร็วๆนี้ด้วย ก็ต้องมารอติดตามกันค่ะ มีคีย์บอร์ดแล้วก็ต้องมีเมาส์บ้าง ปีนี้ Corsair หยิบ SCIMITAR ELite Wireless มาเป็นรุ่นชูโรงที่ออกแบบมาด้วยปุ่ม macro ด้านข้างกว่า สิบสอง ปุ่ม ถามว่ามีเยอะขนาดนี้เพื่ออะไร ก็เขาออกแบบมาเพื่อเกม เอ็ม เอ็ม โอ แล้วก็ MOBA นั่นเอง หลักๆเกมแนวนี้ก็ต้องมีการกดปุ่มที่เยอะเพื่อเรียกใช้ skill แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรามีเมาส์สามารถบันทึกได้หลากหลายค่า และสามารถกดใช้ง่ายๆในปุ่มเดียว โดยเจ้าเมาส์ SCIMITAR ELite Wireless นี้เขาก็ไม่ได้ออกแบบมาแค่สายเกมอย่างเดียวขนาดนั้นนะคะ เพื่อนๆยังสามารถเอาไปปรับใช้ในการใช้งานทั่วๆไปได้ อย่างเช่นการทำงาน การใช้ Stream เพราะตัวเมาส์นี้สามารถจะเข้าไป setting ผ่าน Stream Deck ได้ อยากใส่ฟีเจอร์อะไร หรือว่าตั้งเป็น macro ใช้ทำงาน ก็สามารถเลือกควบคุมผ่านตัวเมาส์นี้ได้หมดเลยค่ะ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยใช้งานไม่ยาก ส่วนรูปทรงเมาส์จะมาเป็นทรงมือขวาน้ำหนักเมาส์อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ร้อยสิบสี่ กรัม มีขนาดค่อนข้างใหญ่เพื่อให้ตอนจับใช้งานเนี่ยสามารถวางแบบปาล์มกิบลงไปได้ จะได้จับใช้งานได้นานๆ มีความ ergonomic ส่วนระบบการเชื่อมต่อจะเป็นแบบ tri-mode polling rate ได้สูงสุด สองพัน เฮิรตซ์ เซนเซอร์เป็น Optical Corsair MAKR Man หรือว่าเทียบเท่ากับ PixArt สามสามเก้าห้า นะตอนนี้ ซึ่งเป็นสเปคที่เพียงพอต่อการใช้เล่นเกม หรือว่าใช้ทำงานมากๆ ก็ขอแนะนำสำหรับคนที่ชอบแนวเกม เอ็ม เอ็ม โอ MOBA หรือว่ามีบางช่วงที่ต้องหยิบไปใช้ทำงานด้วยรุ่นนี้ก็ค่อนข้างเหมาะเลยค่ะ นอกจากนี้ gaming gear ที่น่าสนใจยังมี Corsair Collab Doom Dark Ages เกมที่มาแรงสุดๆในตอนนี้ สารภาพตามตรงว่าในไทยไม่ได้มีนำเข้ามาจำหน่าย แต่ว่ามีแจก เท่าที่ไปสืบมาจะมีแจกเมาส์หูฟังนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยไปรอติดตามในเพจของ Corsair ไว้ได้เลย พอเขามาจัด deck setup แบบนี้เนี่ย โอ้โห มันดูเข้ากันมากๆเลยเนาะ มีใครลองเล่นเกมนี้แล้วติดใจกันบ้าง อยากจะได้สักเซตไว้จัดโต๊ะคอมก็ลองคอมเมนต์มานะคะ เผื่อทาง Corsair เห็นจะได้เอาเข้ามาวางจำหน่ายสักนิดนึง ถัดมามาดูที่โซน DROP กันบ้าง อันนี้ใครเป็นสาย custom คีย์บอร์ดต้องเคยมีเข้าไปส่อง keycap ในเว็บไซต์เขาบ้างแหละ รวมไปถึงว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทลูกของทาง Corsair ด้วย หลักๆไฮไลท์ของ DROP นะคะก็จะเป็นพวกเซต keycap ต่างๆ บางอันก็มี collab พิเศษเช่น Lord of the Ring ซึ่งเป็นเซตที่ popular มากๆของ DROP และที่เห็นตรงกำแพงเนี่ย โอ้โห มีหลากหลายรูปแบบมากๆนะคะ อยากจะหิ้วกลับบ้านสักอันนึง แล้วเขาก็ยังมีจัดธีมโต๊ะคอมไว้ด้วย ซึ่งเป็นเซต Starfield Inspire จะได้ feeling อวกาศหน่อยๆ ดูเป็นนักวิทยาศาสตร์เข้ากันมากๆ ซึ่งในไทยตอนนี้ยังไม่ได้มีแผนนำเข้า DROP มานะคะ อาจจะต้องไปสั่งผ่านเว็บไซต์ของทาง DROP ก่อน แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย DROP เขายังไม่ได้ออกของใหม่สักเท่าไหร่ ก็จะมีเซต Starfield เนี่ยแหละที่เป็นของใหม่สุดนะตอนนี้แล้ว ก็ไว้มารอติดตามกันในปีหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรว้าวๆมาอีกบ้าง แวะมาดูของแต่งโต๊ะคอมกันบ้าง ก็แบรนด์ในเครือของ Corsair จะมี Elgato ด้วยอย่างที่เรารู้กัน ที่จะทำพวก Stream Deck อุปกรณ์ทำการ stream ต่างๆ จริงๆ เดี๋ยวนี้เนี่ย Stream Deck เขาก็ไม่ได้มีเอาไว้แค่กดเอฟเฟกต์แล้วเนาะทุกคน เขาก็พัฒนาเป็นเหมือน Switch ไอ โอ ที อันนึง สามารถสั่งการได้หลากหลายขึ้น แล้วอย่างล่าสุดมีเซตไว้ควบคุมการจัดอีเวนต์จัดไฟต่างๆ มีขนาดที่ยาวขึ้นติด rack ได้ หรืออย่างตรงนี้จะเป็น Stream Deck ค่ะ แต่ว่าบริเวณด้านหลังจะเป็นเหมือนแผง พี ซี บี เปล่าๆ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้ skill DIY เพิ่มขึ้นมา ไปติดที่ พี ซี ก็ได้ หรือว่าเลือก mod ได้ตามใจชอบ แล้วที่น่าสนใจสำหรับเฟซนะ ก็จะเป็นตัว Corsair Xenon Edge Touch Screen เป็นจอที่มีขนาดกำลังดีวางตรงใต้จอเนี่ย โอ้โห สวยมากๆ เหมือนเป็นจอเสริมแต่งโต๊ะคอมให้มันดูเต็มมากขึ้น ถ้าถ่ายลง ไอ จี นี่ก็คือแบบล้ำมากๆ นอกจากจะเอาไว้แต่งโต๊ะคอมได้แล้วเพื่อนๆยังสามารถจับสิ่งนี้ไปอยู่ในเคสคอมที่เขารองรับได้อีกด้วย ก็จะกลายเป็นจอที่เอาไว้ดูข้อมูลคอมได้อีก อันนี้แบบเฟซ recommend มากๆนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสายจัดโต๊ะคอมลองดูสิ่งนี้กันได้เลย แล้วเฟซก็มีเก็บบรรยากาศอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจที่เขาเน้นทำเรื่องของจอยสติ๊ก แล้วก็ในช่องของเรามีคนชื่นชอบจอยเยอะเหมือนกันนะ โดยอันนี้จะมีชื่อแบรนด์ว่า SCUF ค่ะ ซึ่งจะมีการทำจอยมาหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทรง Xbox พี เอส ไฟว์ ที่ดังๆในคอมมูจอยก็จะเป็นตัว SCUF Defect รุ่น เอฟ พี เอส ที่ราคาเกือบ หมื่นห้าพัน ซึ่งแพงกว่าเครื่อง พี เอส ไฟว์ อีกทุกคน ซึ่งรุ่นนี้ค่อนข้างจะดังมากๆนะคะ โดยที่น่าสนใจสำหรับจอยของทาง SCUF นะก็จะเป็นเรื่องของการดีไซน์ลวดลายต่างๆ มีให้เลือกเยอะหลากหลาย แล้วก็feeling ตอนจับถือถือว่าโอเคมากๆด้วย คิดว่าจะมีเข้าไทยเร็วๆนี้ แล้วก็มีspoil ราคามาอีกว่าสามารถจะชนกับจอยของทาง Xbox ได้เลย ก็หากใครชื่นชอบจอยก็ขอฝากแบรนด์ SCUF ไว้อีกหนึ่งแบรนด์ค่ะ ไปกันต่ออีกหนึ่งไฮไลท์ในเครือของ Corsair นั่นก็คือ Fanatec แค่ได้ยินชื่อนี้เห็นอะไรแบบนี้เนี่ยแฟน sim racing น่าจะมีกรี๊ดค่ะ โดยภายในบูธเขาก็จะมาพร้อมกับเซตที่ให้เราลองเล่นได้ แล้วก็พวงมาลัยที่ได้license ทำร่วมกับแบรนด์รถดังๆ อันนี้เอามาโชว์เยอะมากทุกคนอย่างเฟชเนี่ยอยากได้ Porsche นะคะ โอ้โห ได้จับแล้วมันฟินอย่างนี้นี่เอง โดยนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของเฟชเหมือนกันที่ได้ลองระบบ sim racing ของทาง Fanatec โดยที่เฟชกำลังนั่งลองนี้ก็จะเป็น cockpit ที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Clubsport จี ที Cockpit Wheelbase เป็นตัว Clubsport ดี ดี Plus สิบห้า นิวตัน พวงมาลัยเป็น Clubsport Steel Ring Wheel จี ที สาม Endurance for Xbox เท่าที่ลองไปคำนวณมาเซตนี้ยังไงก็ต้องมี สองสาม แสนแน่นอนสำหรับราคาที่แบบอยู่ในไทยนะคะ แต่พอได้ลองเล่นแล้วโอ้โห มันสุดมากทุกคนทั้งแรงหน่วง feeling มันดีมากๆ แม้ว่าตัวเฟสเองอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับ Sim Racing เยอะขนาดนั้นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนๆ เกมแนวนี้เนี่ย น่าจะมีกรี๊ดแน่นอน โดยตอนนี้เท่าที่เฟสทราบข้อมูลยังไม่ได้มีผู้นำเข้าหรือว่ามาวางจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการจริงจังสักเท่าไหร่ แต่ในอนาคตทาง Corsair ก็มีแผนจะนำเข้ามาในประเทศไทยอยู่ ยังไงก็อดใจรอกันอีกสักนิดนึงเฟสว่ามันน่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยของแฟนๆ Sim Racing ค่าย Fanatec ค่ะ ส่วนที่เหลือนอกจากนี้ก็จะเป็นพวกเคสคอมอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งชุดน้ำ พัดลม แรม power supply ซึ่งทาง Corsair ก็มีเปิดตัวมาเยอะพอสมควรในงานนะคะ แต่ Fresh เองอาจจะไม่ได้เจาะลึกด้านนี้สักเท่าไหร่ ก็ขอเก็บเป็นภาพบรรยากาศแล้วก็รุ่นที่น่าสนใจอย่าง Corsair Air ห้าพันสี่ร้อย ที่ออกแบบล็อก flow ลมให้ไปในทิศทางที่กำหนดเพื่อจัดการลมเย็นลมร้อนให้ดีที่สุด หากเพื่อนๆสังเกตบริเวณด้านบนด้านล่างนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นปล่องเอาไว้บังคับทิศทางลมโดยเฉพาะ ก็คิดว่าเป็นเคสอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถจะจัดการ flow ลมได้ดีมากๆนะคะ อันนี้ยังไม่นับรวม detail ตรงบริเวณด้านหลังอื่นๆนะ ก็ใครอยากเน้นเรื่องของ flow ลมเคสรุ่นนี้น่าสนใจมากๆ นอกจากนี้ยังมีเคสสวยๆ อย่าง Corsair iCUE Link Frame 4500X ที่บริเวณด้านหน้าเขาก็จะทำมาแบบโค้งๆ ไม่มีรอยต่อเน้นความสวยงามแบบนี้เลย เห็นแบบนี้นี่อยากได้คอมใหม่สักเครื่องเลยค่ะทุกคน
และนี่ก็จะเป็นอัปเดตทั้งหมดเกี่ยวกับ Corsair นะคะ ซึ่งหลักๆเฟซก็จะเน้นเป็นเรื่องของเมาส์คีย์บอร์ด gadget ต่างๆ เนาะ พวก DIY อาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไฮไลท์อย่างตัว Fanatec ตัวจอยก็น่าสนใจมากๆเนาะในคลิปนี้ถ้าเกิดใครอยากได้เก็บตังค์รอ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยว่าอยากได้นะคะ เพราะว่ามีfeedback เยอะเนี่ย อาจจะมีสิทธิ์เข้าไทยเร็วขึ้นนั่นเอง ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ vlog เล็กๆนี้กัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย